สวัสดีครับ ผมนะฮะก็จะมา ติดตั้งระบบเครื่องกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ เพื่อที่จะบำบัดน้ำ ที่เราใช้นะครับ ก่อนที่จะเข้าถังเก็บเรานะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ตัวเครื่องกรองตัวเล็กนะครับ ก็ มันมีปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอ แล้วก็ เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวใหญ่นะครับ เพื่อที่จะกรองพวกกลิ่นสีคลอรีน แล้วก็ตัว น้ำสกปรกนะครับ ก่อนที่จะเข้าเก็บที่ถังเราแล้วก็ก่อนที่จะปล่อยเข้าไปใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็ภายในบ้านเราก็จะใช้ได้สะอาด แล้วก็มีเกี่ยวกับตัวเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับ ระบบเครื่องกรองน้ำดื่มด้วยนะครับ ที่เป็นน้ำอัลคาไลน์นะครับ น้ำด่าง ชื่อเครื่องกรองน้ำ Nine Miracle Water นะครับ ของบริษัท PNI นะครับ แล้วก็เบื้องต้นเลยนะครับ ก็แนะนำใครที่ ต้องการที่จะให้น้ำสะอาดนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับ สามารถช่วยได้นะครับ สำหรับ สมาชิกทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ สามารถ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็เราจะมา ทำวิดีโอสาธิตการติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ ที่ท่านสามารถทำเองก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปพึ่งช่างนะครับ ไม่ต้องเสียค่าแรงช่างเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็มีพร้อมเลย มี กรรไกรตัดท่อนะครับท่อประปา แล้วก็เป็นครีมนะครับแล้วก็กาว แล้วก็พวก ท่อ PVC นะครับ เตรียมไว้พร้อมแล้วนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะเช็คระยะนะครับ ว่าเราจะวางตรงตำแหน่งไหนของเครื่องกรองน้ำนะครับ เพื่อที่จะทำให้การ ใช้งานและก็การทำระบบการปรับ วาล์ว ทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำเนี่ยให้มันง่ายนะครับ แล้วก็ทิศทางในการต่อท่อประปาเนี่ยจะได้ไม่ เกะกะบ้านแล้วก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องกรองน้ำนะครับ น้ำใช้เราก็จะมีพวกปั๊มน้ำด้วยนะตัวนี้ ครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ